ภาพรวมของกาแฟลาวกาแฟเป็นหนึ่งในพืชอุตสาหกรรมหลักของสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวโดยสามารถสร้างและหับเป็นอันดับห้าของและหับแห่งศาสตร์เบียกาแฟถึงน้ำเขามาปูกในปีในพันเกาหอยโดยนักเดินทางชาวฝรั่งอยู่ผู้เพียงบริเวณโดยมีประเภทกาแฟน้อยอราบิกากาแฟกลางโลบัสตาและกาแฟใหญ่ริเบริกา ในรเลญาหลังพญาคีเมียงเล็กได้ระบาดในต้นกาแฟน้อยและอีกจํานวนหนึ่งแมนยืนต้ดตายย้อนถึงน้ำหมกคุ่นส่วนกาแฟใหญ่ลิเบริกาแมนราคาบดีดังนั้นกาแฟกลางโรบัสตา้าจึงเป็นทีน่นยิยมของสาวส่วนหลังจากนั้นสาธารณรัฐปรภาษาธิปไตยประชาสุลาวได้กำหนดเอากาแฟลูกผสมพันธุ์ใหม่เข้ามาทดลองและเห็นว่าได้หัผลดีต่ออุตสาหกรรมกาแฟลาว ในปัจจุบันกาเฟสายพันธุ์กาติโมซึ่งมีลักษณะพิเศษทนทานต่อพยาธิคิเมียงเล็กและให้ผลผลิตสูงกาเฟแเป็นพืชเศรษ,ษฐกิจหลักของผู้เพียงบริเวณโกวาไดา กว่าพื้นที่ปลูกหลายโพสสมควรซึ่งมีการปลูกกาแฟเริ่มตั้งแต่ความสูง6ห้อยถึง1 3 0 0เมตรจากหน้าน้ำทะเลี95ส่วนห้อยของผลผลิตกาแฟลาวในปัจจุบันเมนมาจากผู้เพียงบริเวณถึงเมนว่าในหลายแขวงภาคเหนือสินในหลายเมืองของแขวงเส้นขวงจะเริ่มปลูกกาแฟน้อยแต่โกมีเพียงเล็กน้อย กาแฟที่ผลิตในสัตารณรัฐประชาษาทิปยปตะชาษาสุนลาวเท่ากับ0 2 5สวส่วนยของผลผลิตกาแฟในทั่วโลกปัจจุบันการผลิตกาแฟลาวและด้านเศรษฐกิจมีการเปลี่ยนแปลงใหญ่พอสมควรโดยเฉพาะแมนการเล่งใส่กาแฟที่มีคุณภาพสูงได้ราคาดีและเป็นที่ต้องการของตลาดภายในและภายนอก ยุทธศาสตร์ของรัฐบาลสาทาาณาัฐปชาธิปไตยประชาสุลาวเมนการขยายกลุ่มผลิตกาแฟ50ส่วนห0ระหว่างกาแฟน้อยและกาแฟกลางพื้นที่ปลูกกาแฟในปี2001ของผู้เพียงบริเวณมีประมาณ34,000เฮกตาร์ซึ่งในนั้น8 8ส่วนหอยเมนกาแฟกลางโรบัสตาและ12ส่วนหอยเมนกาแฟน้อยอาราบิกา มีเสาส่วนหลายกว่าเสาสามพันครอบครัวอาศัยการปลูกกาแฟเป็นอาชีพหลักและฟาร์มขนาดใหญ่มีบางฟาร์มการปฏิบัติและจัดการสวนกาแฟก็เริ่มตั้งแต่แบบปฐมประานในมู่ชาาส่วนขนาดน้อยและการเห็ดเกษตรสุ่มในฟาร์มขนาดใหญ่มีการลงทืนอย่างครบสูตรรวมทั้งโฮปลูแต่ง พิเศษของสัธาาณรัฐประชาธิปไตยประษาสุลลาวแมนมีท่าแหงในการผลิตกาแฟน้อยคุณภาพสูงเริ่มตั้งแต่ดินซึ่งเป็นดินผู้ไฟเก่าที่อุดมสมบูรณ์และเหมาะสมกับการปลูกกาแฟอากาศที่เหมาะสมสาวสวนมีมูลเสื้อและเห่าหันปัจจัยพื้นฐานดังกล่าวแมนเอื้ออำนวยให้สาธารณรัตปภาษาธิปไตยประษาสุลาวสามารถผลิตกาแฟน้อยคุณภาพพิเศษและมีราคาสูงได้ดี เพียงแต่ว่าในปัจจุบันยังขาดทุนโหนที่จะลงทุนเข้าใส่เพื่อพัฒนาเวียดงานดังกล่าวเพื่อให้สามารถแข่งขันกับประเทศอื่นๆในอนาคตเส่งในปัจจุบันสาวกสิกรผู้ปลูกกาแฟลาวแม้ได้รับผลกระทบจากสภาพเวลนลมที่เปลี่ยนแปลงไปหลายมีปรากฏการณ์แมงไมศัตรูพืชและพยาธิพืชระบาดซึ่งได้สร้างความเสียหายให้แก่ผลผลิตของกาแฟเหตุให้ผลผลิตลดลง บัญหาที่พบหลายที่สุดแมงโมดโจเมิดกาแฟเห็ดไ้ผลผลิตลุดลงกาแฟที่ถือมดโจะจะเห็ดไ้เสื้อลาเสบแบคทีรียเข้าไปทำลายซ้ำเห็ดไ้กาแฟเสียหายบัญหาดังกล่าวเป็นสาเหตุหนึ่งที่เห็ดไฮสาวกาสิโกหันมานำไสยาปราบสัตว์พืชที่มีผิดให้เหงในการป้องกันกำจัดเมงไม้สัตว์พืชและพยาธิพืชของกาแฟ การนำไส่ยาปราบสัตูพืชส่วนหลายเมนไส้หลายสนิดผสมกันซีดเพื่อกำจัดสตูพืชโดยเฉพาะประเภทเสื้อลาและแมงไม้มสตูพืชเห็ดไ้มีสารพิษตกค้างส่งผลกระทบเห็ดไ้สตูพืชมีการดื้อยาและยาที่ใสเมนต้องห้ามหรือห้ามนำใส่ซึ่งเป็นสารพิษตกค้างในพืชและสภาพแบดลม จากผลการสำรวจในระยะปี2 0 2 0พบว่าบัญหาการทำลายของศัตรูพืชมีคือมอดเจาะหมากกาแฟดวงเจาะลำต้นเพี้ยหอยดวงเจาะลำต้นสีแดงพญาตหมากเนาพญาิล้าคีเมียงพญาตใบจุดซึ่งศัตรูพืชเาหล่นี้ได้สร้างความเสียหายเหตุให้เกิดผลเสียหายและผลผลิตก,กาแฟลด,ดลง นั้นเพื่อหองหับนโยบายของรัฐบาลที่ว้างอกจึงมีความจำเป็นต้องได้ฝึกอบรมเพื่อสร้างความเข้มแข็งทางด้านการป้องกันพืชแบบผสมประสานของกาแฟให้แก่พนักงานขันข้นแขวงและขันข้นเมือง ื่อให้กลายเป็นครูฝึกที่ดีและสามารถนำเอาความรู้ไปทายทอดให้แก่สาวกสิโกนในท้องถินของตนและเพื่อยกสมรรถภาพผลผลิตของกาแฟให้ได้ทั้งปริมาณคุณภาพและเป็นที่ต้องการของตลาด